ยังนี่
เอาอัน
จกออกจากโป เพิ่นจกมาแล้วบัดนี้มันถืกแดดมันก็ยังสิเหลือง
หนูว่ามัน
เอา โอ้ หมายถึงว่าอันนี้หกกระจกมาบ่ครับ
ครับ จกเมื่อคืนเนี่ย เพิ่นจกเมื่อคืนเนี่ย
อะไรครับ ว่าสิมาขายแหละ ขี่เข้าไปในป่า คือบ่ยังจักโปครับ เลยบ่ได้มาครับ
ของเจ้าโต๊ดอยู่ของ
โอ้ย
โต๊ดเดี๋ยวมา
เขายามใดเขาจังเกี่ยวขึ้นรถบัดนี้ครับ
มื้ออื่น
มื้ออื่น อันนี้คือตากไว้ให้มัน
นี่คือว่ามื้อนี้เฮานัดร่วมยางนะ
นัดร่วมยาง
ร่วมยาง แล้วก็มื้อแลงบ่าย 4 โมงก็โมงเขาประมูลทาง กยท.
โอ้
ไปให้ราคาสูงคือได้
ถ้าฝนตกเป็นหยังมื้อนี้ครับ
ฝนตกมันบ่เป็นหยังแล้ว
มันล้างออกขาวดี
มันล้างออกขาวดี
มันบ่จับกินน้ำนี่อันนี้
ผมว่าเห็นเหม็นๆ จังซี่ ผมว่าท่าน ผอ. สิบ่ออกมาเบิ่งมาย่างกันเตรียมไหม
โอ้ อยู่ไปอยู่มาก็เซาเหม็นเด้ ลงมาใหม่เหม็นเหม็น
นี่ของโต๊ด
ท่าน ผอ. สิบ่มาแต่เด็ก
ของโต๊ดต้องได้เปิด
โอ้
เมื่อคืนต้องใส่ 2 ทุ่มกว่ามากับเมีย สุมาใส่ไปจอบเบิ่งยาง <laughs> จอบยาง
เอาฝนบ่ตกบ่ครับเมื่อคืนนี่
บ่ อยู่พี่ว่าตก
แดดมาหน่อยหนึ่งครับ
อันของโต๊ดเนี่ย โอเค
ขั้นตอนต่อไปหยังคือได้ใส่ถุงมือบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป
โอ้ ตอนต่อไปก็ยกยางลง
โอ้ ยกยางลง
ยกยางลงแล้วก็คือว่า อ๋อ อ๋อ เห็นไหม พอเป็นตั้งแต่ตอนเห็นร้าน พอเห็นเลียนแบบส่วนนี้นะ รอถามผมเนี่ย
เอากะถามไปนะ เอากะเพิ่นรับซื้ออยู่ไสก็สิได้บอกเพิ่นตัวเนาะ นอกจากอันนี้ นอกจากอันสมาชิกแล้วรับซื้อบ่นี่ครับ
นี่ นี่ ลงนี่ครับ
ต้องเป็นสมาชิกบ่จังมาขายนี่ได้ครับ เพิ่นจังได๋นี่
ก็อยู่กับว่าสมาชิก แล้วก็มีลงทะเบียนลงหยังไว้
โอ้ ลงทะเบียนไว้นำครับ
ลงทะเบียนไว้แล้วก็
กินข้าวบ่อิ่มก็มาเดี๋ยวนี้ เห็นกล้องถือกล้องขึ้นเป้าครับ
บ่แม่นความหมายผม บ่แม่นผมว่าผมอยากเข้ากล้องเนี่ย ความหมายเนี่ย ท่าน ผอ. เนี่ยมาเห็นใจผมอยู่เห็นเนี่ย ความหมายเนี่ย
เปิดไป
พูด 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 อยากเข้ากล้อง มันพวกใส่เยอะพุ่น ท่าน ผอ. ให้พูดเลย
แต่งตัวบ่เรียบร้อย แต่งตัวบ่เรียบร้อย สิมาเข้ากล้องจังได๋ เบิ่งเพิ่นเตรียมท่าเฮ็ดงานแล้วแหม
มาครับท่าน ผอ. มาเบิ่งยางทางนี้ เบิ่งลานทางนี้เนี่ย ลานผู้ใดคุมลานอยู่
ผู้ใดก็เห็นมันแอ่นไว้จังซี่
เออ ผู้ใดบุ นี่หนู นี่หนู มายืนอยู่กลาง ผอ. เพิ่นเนี่ย
โอ้ย ตัวไม่ยางกันว่าใครอยู่เดี๋ยวเด้อ
ท่าน ผอ. ครับ เอา